นักลงทุนเตรียมย้าย โอ้ลืมพูดเลยครับนี่ไฮไลท์เลยนะครับ นะวันนี้นะครับมันคือโอกาสของไทยอีกหนึ่งอย่างนะครับ วันนี้นะนักลงทุนจีนเนี่ย ถ้ายังผลิตที่จีน ก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องถูกกีดกันการค้าที่สหรัฐ ใช่ไหมครับฉะนั้นนักลงทุน ก็เตรียมย้ายฐานการผลิต เพื่อจะไปอาศัยโอกาส ในการที่จะผลิตสินค้าเพื่อจะส่งขายต่อ กลุ่มนักธุรกิจจีนนะครับอยู่ที่จีนบางทีก็เหนื่อยเพราะถูกคว่ำบาตร ถูกกีดกันการค้าใช่ไหมครับ ฉะนั้นวันนี้เขาจะไปที่ไหนนะครับ เราจะได้ผลประโยชน์จากตรงนี้หรือเปล่าแต่การที่ทรัมป์ขึ้นภาษีสินค้าจากจีนนี่แน่นอนครับคุณเป็นนักลงทุนคุณก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าสินค้าคุณยังผลิตแต่อยู่ที่จีน โอกาสที่จะขายไปอเมริกา จะยากหน่อย ฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่อาจจะต้องย้ายฐานการผลิต มาอยู่นอกประเทศเพื่อจะได้สิทธิ์ในการส่งสินค้าไปขายที่จีน ที่อเมริกา ใช่ไหมวันนี้แหละเขาจะไปที่ไหนล่ะครับ ไทยจะทำไมจะช่วงชิง เอานักลงทุนเหล่านี้มาลงที่ไทย หรือไม่งั้นก็เวียดนามเก็บหมด ใช่ไหมถ้าเกิดเวียดนามเก็บหมดโอกาสที่เวียดนามจะแซงไทยโอ้โห ยิ่งใกล้เข้าไปใหญ่เลยครับใช่ไหมวันนี้นักลงทุนจากอเมริกาก็แห่ไปเวียดนามนักลงทุนยุโรปก็เวียดนามถ้าจีนแห่ไปเวียดนามอีกไทยจบ ดังนั้นประเทศเรามีแผนหรือยัง นะมันเป็นปัจจัยบวกที่เราจะได้นักลงทุนนะวันนี้ค่าแรงในจีนก็แพง สินค้าบางประเภทเนี่ยจีนย้ายออกมานานแล้วนะครับ สินค้าหลายๆตัวของจีนวันนี้จีนย้ายมาผลิตนอกประเทศแล้วเพราะอะไรครับสินค้าที่ราคาต่อหน่วยต่ำเทคโนโลยีต่ำๆพวกนี้ นะเพราะว่าไม่สามารถจ้างสินค้าที่ต้องใช้แรงงานคนเยอะๆจีนก็ไม่ได้ผลิตที่จีนนะครับเพราะว่าค่าแรงจีนเนี่ยวันนี้เดือนละ 50,000 เวียดนามเดือนละ 5,000 น่ะ ไทย 15,000 อนาคตของไทยจะเป็น 25,000 ใช่ไหมตามที่นายกกรุงกริ้งเนี่ยเคยพูดไว้นี่ว่าค่าแรง 25,000 ใช่ไหมปี 70 ดังนั้นนักลงทุนจะต้องคิดหนักแล้วว่าจะไปที่ไหน อยู่จีนต่อเนี่ยเป็นไปไม่ได้สำหรับสินค้าบางประเภทอยู่จีนต่อไม่ได้แน่นอน จะไม่ต้องย้ายฐานออกจากจีนแต่จะไปไหนนะครับ วันนี้มีตัวเลือกในอดีตนะครับเงิน100 บาท จะมาลงที่ไทย70 บาท ปัจจุบันนะครับ เงิน100 บาทมาลงที่ไทย16 บาท ที่เหลือไปเวียดนามไปฟิลิปปินส์ไปอินโดไปมาเล เนี่ยครับเงินลงทุน นะครับนะเขาเรียกว่า FDI Foreign Direct Investment เนี่ยนะครับนะในอดีต เงิน100 บาท จะมาลงที่ไทย70แล้ว30 บาทนี่กระจายไปเวียดนามสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อะไรก็แล้วแต่ก็กระจายกันไปกัมพูชาอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้คุณรู้ไหมครับว่าเงิน100 บาทมันมาไทยแค่16 บาท หรือแนวโน้มวันนี้ไม่แน่ใจว่าเหลือ10 บาทหรือยังก็ไม่รู้ ที่เหลือ80 90เนี่ยมันไปที่อื่นหมดเลย แล้ววันนี้นะครับเรายังมีมาตรการจะขึ้น ค่าแรงอีก ทั้งที่เราไม่ได้มีมาตรการอะไรเลย แล้วสินค้าในประเทศเราก็ไม่ใช่สินค้าเทคโนโลยีเป็นสินค้าที่ใช้แรงงานเยอะด้วยแต่ยังเสือกจะขึ้นค่าแรง ก็ไม่รู้มันใช้สมองส่วนไหนคิดกัน จะหาแม่งแต่เสียงนักการเมืองส้นตีนประเทศนี้ นะวันนี้ไอ้แผนที่จะเอาทรัพยากรใต้ทะเลเหรอผมนึกไม่ออกไงว่ากูจะได้อะไรอ่ะ มึงไปคุยกันแล้วเจรจาจะเอาทรัพยากรใต้ทะเลขึ้นมาแล้วไงต่อ มึงพูดดิว่าคนไทยจะได้ใช้พลังงานถูกหรือเปล่า พูดถึงจะดูดขึ้นมาเนี่ยดูดแล้วยังไงต่อใครรวยใครได้ประโยชน์ ประเทศชาติได้ประโยชน์ หรือผู้รับสัมปทานได้ประโยชน์หรือนักการเมืองได้ประโยชน์ นะ เห็นไหมผมไม่ไว้ใจรัฐบาลชุดนี้อยู่แล้ว เพราะผมดูหลายๆอย่างเนี่ยมันคิดเพื่อตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ วันนี้นะ มีอุตสาหกรรมบางอย่างที่จากจีนมาลงที่ไทยเยอะ พอสมควร แต่เราไม่ได้อะไรเลย เพราะเราให้สิทธิพิเศษของเขาในการปลอดภาษีให้ส่งเสริมการลงทุน ยกเว้นภาษีเครื่องจักร ยกเว้นภาษีส่งออก ยกเว้นภาษีรายได้ นะครับวันนี้มีโรงงานจีนมาลงเงินในประเทศไทยครับ แต่เราไม่ได้อะไรเลยครับ ได้แต่ตัวเลข แต่ไม่ได้ตังค์นะครับเพราะทุกอย่างเขาเอามาจากประเทศเขาหมดเขาเอาเครื่องจักรมา แล้วที่โรงงานในการผลิตเขาไม่ใช้คนครับใช้ AI ในการผลิตครับฉะนั้นเราไม่ได้การจ้างงาน สรุปไปเลย นะ เจ็บปวดชิบหายเรามีเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ เป็นเขตส่งเสริมการลงทุนเนี่ยเพื่อจะ กระตุ้นให้นักลงทุนต่างประเทศมาลงทุนในเราแล้วให้สิทธิพิเศษมี BOI ส่งเสริมมีสิทธิพิเศษทางการค้าภาษียกเว้นอะไรต่างๆนานามากมายนะมีโรงงานมาก็จริง แต่แม่งมาแบบโรงงานอย่างเดียวเลยครับ มาแล้วก็ใช้ทรัพยากรบ้านเราใช้ facility บ้านเราแต่ไม่ได้จ้างงานบ้านเราแล้วก็ทิ้งขยะไว้บ้านเราแล้วก็ส่งออกไปเอากำไรกลับบ้าน ทิ้งขยะอุตสาหกรรมไว้ที่เราเราไม่ได้เลยได้แต่ตัวเลขโชว์ว่าเราประเทศไทยส่งสินค้าออกไปแต่สินค้าเหล่านี้ ความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ที่ผู้ลงทุนประเทศเราได้ภาษีนิดๆหน่อยๆเผลอๆไม่ได้แต่เพราะยกเว้นให้เขาไปเรียบร้อยแล้ว เป็นไงล่ะครับ เห็นไหม คือเรานี่แม่งไม่ค่อยทันโลกทันเกมเลยว่ะนั้นต้องดูเลย อุตสาหกรรมประเภทไหนที่เราควรจะส่งเสริมไม่ใช่แม่ง เปิดเขตพิเศษมาวันนี้นะคนจีนเข้ามานะ ไปในเขตวันนี้คนจีนไม่ลงทุนนอกเขตเศรษฐกิจนะครับ จะลงไปดูเลยครับ EC เขาได้เสร็จได้สิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายมหาศาล แต่ไม่เกิดการจ้างงานนะ ยุคลุงตู่ไม่มีคนคบไปคบจีนไม่ได้อะไรเลยครับ ไปโทษจีนไม่ได้ก็ต้องโทษว่าเราโง่เองนะครับ คุณไม่เคยโทษตัวเองเลยอ่ะ จีนเขาก็มีข้อดีอ่ะมึงไม่ขายสินค้าให้เขาอ่ะคุณไม่ตั้งมาตรการอ่ะโอเค มึงมาลงทุนก็ได้แต่ต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีโกอะไรเงี้ย ถ้าเป็นโรงงานประเภทที่ใช้ AI ก็ต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีดิไม่งั้นประเทศกูจะได้เหี้ยอะไรล่ะมึงมาลงทุนแล้วกูไม่ได้อะไรไงมันอยู่ที่กลืนคนเจรจากูจะไปด่าเขาอย่างเดียวได้ไงอ่ะ มันต้องหมูไปไก่มาดิแต่มึงโง่เองนี่ ทำไมชอบด่าจีนนักวะ คือมึงมองว่ามึงโง่บ้างหรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ยคือนิสัยแบบนี้คือมึงโทษตัวเองมึงสิว่ามึงโง่อ่ะ ไม่ได้ก็ด่าแต่จีน ทำไมคุณไม่เรียนรู้ที่อยู่กับจีน ทำไมคุณจะต้องตั้งข้อรังเกียจจีนทำไมคุณไม่ใช้ประโยชน์จากจีน ผมเบื่อไอ้ทัศนคติแบบนี้มากเลยนะมึงไปไกลๆส้นตีนเลยนะ คือมึงห้ามจีนเขาได้เหรอ มึงไม่ซื้อสินค้าจากจีนได้เหรอมึงไม่พึ่งพาจีนได้จริงๆเหรอ ควรมึงไม่คิดจะสู้เขาบ้างเลยไงวะไอ้เหี้ยด่าอย่างเดียวอะ มึงจะห้ามจีนเป็นมหาอำนาจของโลกได้ไง ยังไงมึงก็หนีไม่พ้นจีนทำไมมึงไม่เตรียมปรับตัวที่จะอยู่กับจีน เสือกไปตั้งข้อรังเกียจเขาไปทะเลาะเขามึงจะได้เหี้ยอะไรขึ้นมา ไอ้เหี้ยโง่เองอะ ไม่ได้ดีก็ด่าจีนด่าจีน เวลามึงโดนฝรั่งเอาเปรียบอะกูไม่เห็นมึงกล้าด่าฝรั่งมั้งอะ ฝรั่งแม่งขายกระดาษให้มึงอะมึงจะส่งสินค้ามาประเทศกูมึงต้องได้มาตรฐาน ISO QS มาตรฐาน GMG HACCP ส้นตีนอะไรแต่ไม่หมดมึงไม่บ่นบ้างอะว่าเหี้ยมึงไม่ได้เหี้ยอะไรขายกระดาษ ต้องเสียค่ามันธรรมเนียมรายปีเพื่อจะเอาไอ้โลโก้ส้นตีนมันนี่มาแปะบน ผลิตภัณฑ์เพื่อจะส่งไปประเทศนั้นได้ถ้ามึงไม่มีเครื่องหมายเหล่านี้มึงส่งสินค้ามาประเทศกูไม่ได้เหมือนไอ้เครื่องหมายฮาลาลนี่ก็เหมือนกัน ทำไมมึงไม่บ่นบ้างอะ วันนี้มึงห้ามจีนเขายิ่งใหญ่ไม่ได้ฉันมึงทำไงมึงต้องใช้ประโยชน์จากจีนไม่ใช่ด่าอย่างเดียว แม่ ประเทศอื่นทำไมเขาได้ประโยชน์จากจีนอ่ะ แต่ที่จะพยายามสู้เขาแม่งบ่นรังเกียจเขามึงไม่มีทางปฏิเสธจีนได้ ทุกอย่างมันเจรจาได้หมด ทุกอย่างมันต่อรองก็ได้หมด บางอย่างถ้าเราไม่ได้ประโยชน์อะไรเราก็ต้องกล้าที่จะปฏิเสธ คือไม่ใช่แม่งแก้ผ้าถ่างขารอเลย เราก็ต้องเลือกได้เว้ย ไม่ใช่แม่งมาคือ ยอมทุกอย่างอะเว้ย ว่ายกเว้นภาษีให้แจ็คหม่าไป13 ปีอะไรมั่งจากแจ็คหม่า ใช่ป่ะมึงโง่เองนี่ ไปด่าเขาได้ไงอ่ะไอ้ไทยมันจะไปทำธุรกิจแล้วมันโง่ล่ะมันก็ต้องต่อรองสุดชีวิตอ่ะ ไอ้คนไทยมันไม่เก่งเองอ่ะ คิดไม่ทันเขาไงไอ้ก็เสียเหลี่ยมเข้าไปไง